สวัสดีครับมาพบกับอัญญาบอนสีนะครับใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เป็น อี พี ไม้กระถางแปดนิ้วนะครับ ไม้กระถางแปดนิ้วไม้ฟอร์ม กอไม้ตั้ง ฟอร์มกอตั้งแม่นะครับ เป็นไม้ วันนี้มีมานำเสนอทั้งหมดหกสิบกระถาง ในราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่ง เราจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย โดยการส่งแบบแพ็คตะกร้า อี พี นี้ราคาสองร้อยบาท รวมค่าจัดส่งจะจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทางหรือแบบโอนก็ราคาเดียวกัน ครับราคาสองร้อยบาทต่อกระถาง เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับกระถางที่หนึ่งเป็น ลูกไม้ครับ ลูกไม้ที่ผ่ามาแล้วนะครับหนึ่งรอบ ไม่ใช่ลูกไม้ที่เกิดจากไม้เมล็ดนะครับเป็นลูกไม้ ที่สีสันสวยงามแล้วเก็บไว้ทำการผ่านะครับ อันนี้คือมีดหนึ่งนะครับลูกไม้กระถางที่หนึ่งครับ ราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่ง กระถางนี้กระถางที่สองครับเป็นลูกไม้เช่นกันนะครับเกิดจากการผ่านะครับ ขยายพันธุ์ด้วยการผ่าลูกไม้กระถางที่สองครับ กระถางนี้นะครับลูกไม้กระถางที่สามนะครับ ได้ไปในราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่งนะครับลูกไม้กระถางที่สาม ปลูกเป็นกอนะครับต้นนี้เพาะจากเมล็ด ลูกไม้กระถางที่สี่ครับเป็นลูกไม้ที่เพาะจากเมล็ดนะ ยุบไปหนึ่งรอบแล้วก็ เกิดงอกขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้เริ่มตัวนี้มีหน่อมาแล้วนะครับ ลูกไม้กระถางที่สี่ครับ ลูกไม้ฟอร์มกอเช่นกันนะครับกระถางที่ห้า ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เริ่มมีหน่อมาแล้วนะครับ นี่ ก็มีด่างให้เห็นนะครับ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เริ่มมีด่างมาแล้วเปิดด่างมาแล้วนะครับ ดูกอด้านล่างนะครับ กระถางนี้กระถางที่ห้าครับ ต้นนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับไม้ที่นำเสนอในวันนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้ว ราคาสองร้อยบาทรวมส่งทุกกระถาง จะแบบโอนหรือเก็บเงินปลายทางก็ได้ ลูกไม้กระถางที่หกครับอาจจะมีคราบน้ำนะครับเนื่องจากว่า เราเลี้ยงนอกตู้แล้วต้องลงรถเราต้องรดน้ำนะครับและน้ำของทางร้านเป็นน้ำบาดาล ใบใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใบเก่าๆแล้วมีคราบน้ำก็จะประมาณนี้ แต่กอมานะครับเยอะมากครับกระถางนี้ เป็นลูกไม้ที่ยุบลงไปนะครับช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาแล้ว เราทำการรื้อหัวมาปลูกใหม่เป็นฟอร์มกอ กระถางที่หกครับ ลูกไม้กระถางที่เจ็ดครับเป็นสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เริ่มแตกหน่อออกมาแล้วนะครับเป็นลูกไม้ เช่นกัน แต่ต้นนี้ยังไม่เคยยุบนะครับ แตกหน่อออกมาแล้ว สามหน่อ ลูกไม้กระถางที่เจ็ดครับ กระถางที่แปดครับเป็นลูกไม้เช่นกันครับ สีโทนสีประมาณนี้นะครับก็จะมีติดต่างมานะครับ บ้างนะครับ กระถางที่แปดครับ ลูกไม้กระถางที่เก้าครับก็จะมีสีสัน สวยงามแบบนี้มีทั้งหมดสองต้นในกระถางนี้ แล้วก็มีหน่ออีกหลายหน่อนะครับ เป็นกอแบบนี้เลยนะครับ กระถางนี้กระถางที่เก้าครับ กระถางนี้เป็นกระถางที่สิบนะครับหงเหินครับ ลองจะเอียงไปหาแสงอยู่ด้านหนึ่งนะครับแต่เป็นฟอร์มกอแบบสวยงามแล้วนะครับ นำไปหมุนให้แดดนะครับหมุนหาแดดสักสองสามรอบน้องเขาก็จะอยู่ทรงกลมพุ่มสวยๆนะครับ กระถางนี้กระถางที่สิบครับ กระถางนี้กระถางที่สิบเอ็ดครับ สหัสเดชะ หงเหิน ต้นนี้มีสองต้นนะครับแล้วก็มี แอบมีสาวน้อยป่าแป้งมาด้วยนะครับ หงเหินกวนอิมนะครับ กระถางที่สิบเอ็ดครับ กระถางที่สิบสองครับ ไม้กระถางแปดนิ้วราคาสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ รวมค่าจัดส่งแล้วทุกกระถางนะครับ ท่านสนใจ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กระถางที่สิบสองครับ กระถางที่สิบสามครับเป็นสอพิญญานะครับบอนโบราณนะครับ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับกระถางที่สิบสามชื่อสอพิญญา ในราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางที่สิบสี่ครับฮองเฮาครับ กระถางนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วฮองเฮาราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางที่สิบห้าครับ ไซส์นี้นะครับอยู่ในกระถางแปด เลี้ยงต่ออีกสักหนึ่งเดือนนะครับสามารถอัพไซส์กระถางได้นะครับฮองเฮากระถางที่สิบห้าครับ กระถางนี้กระถางที่สิบหกครับฮองเฮา กระถางแปดนิ้วนะครับให้ไปในราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่งครับ สังเกตกระดูกของฮองเฮาไว้นะครับเดี๋ยวจะมีอีกต้นหนึ่ง กระถางนี้ฮองเฮาชมพูครับกระดูกเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับใบก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ พ่อค้ามีสองกระถางนะครับแบ่งหนึ่งกระถางครับกระถางที่ กระถางที่สิบเจ็ดครับ กระถางที่สิบแปดครับชายชนครับ มีหน่อมาแล้วครับป้ายมาแล้ว หน่อมีป้ายนะครับ ก้านก็ป้ายนะครับแต่ว่า ใบยังไม่ป้าย กระถางนี้กระถางที่สิบแปดครับ ชายชนลุ้นนะครับ กระถางนี้กระถางที่สิบเก้าครับ ใบเรียวๆแบบนี้กวนอิมครับ ใบจะเหมือนหอกครับ แต่ถ้าใบอย่างนี้เป็นสหัสเดชะนะ กระถางนี้มีทั้งสองสายพันธุ์นะครับสีขาวเช่นกันฮองเฮาและสหัสเดชะ กระถางที่สิบเก้าครับให้ไปในราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่งทั้ง อี พี หากสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร กระถางที่ยี่สิบ สหัสเดชะ กระถางนี้อยู่ในกระถางสหัสเดชะอยู่ในกระถางแปดนิ้ว ให้ไปในราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นกวนอิมนะครับ มีหงเหินมาด้วยหนึ่งต้นเล็กๆ กวนอิมทั้งกระถางนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบสองครับ มีทั้งกวนอิมและสหัสเดชะในกระถางเดียวกัน ก่อแน่นๆแบบนี้นะครับ ให้ไปในราคาสองร้อยรวมส่งครับ กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบสามครับ สหัสเดชะนะครับ กระถางที่ยี่สิบสามครับ กระถางที่ยี่สิบสี่ครับ กระถางที่ยี่สิบสี่ครับ กระถาง กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบหกใครชอบสีหวานๆนะครับ จุฬาตีกูลนะครับกระถางที่ยี่สิบหกครับ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่ ยี่สิบเจ็ดครับ นางผีเสื้อสมุทร กอใหญ่แบบนี้นะครับเริ่ม เริ่มกอใหญ่เริ่มแตกหน่อแล้วนะครับกระถางที่ยี่สิบเจ็ดครับ เขาก็จะกัดสีมาสวยๆเม็ด สีแบบ ชมพูอมม่วงแบบนี้นะครับ สีสันสวยงามนะครับ ก้านดำ กระดูก กระดูกก็ชัดนะ กระถางที่ยี่สิบเจ็ดนางผีเสื้อสมุทรครับ กระถางที่ยี่สิบแปดครับมีเจ้ากรุงไกเซอร์ ลูกไม้ยอดมงกุฎ แล้วก็ลูกไม้อีก ชนิดหนึ่งนะครับ กระถางที่ยี่สิบแปดครับ กระถางที่ยี่สิบแปดครับ กระถางที่ยี่สิบเก้านางไหม นางไหมมีสาวน้อยปะแป้งปนมาด้วยนะครับนางไหม ดูลำต้นของนางไหมนะครับก็ลำต้นใหญ่มากแล้วนะครับ แตกหน่อออกมาด้านข้างนะครับทั้งหมดสามต้น หน่อมีสามหน่อนะครับ กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบเก้าครับ กระถางที่สามสิบครับผีเสื้อชมพู ก็จะมีสีชมพูเป็นจุดสวยๆแบบนี้นะครับ กระถางที่สามสิบครับ ผีเสื้อชมพู กระถางที่สามสิบเอ็ดทับทิมชมพู มีสาวน้อยปะแป้งด้วยนะครับ ทางนี้ สาวน้อยปะแป้งก็เป็นกอเลยนะครับแล้วก็ทับทิม ชมพูก็เป็นกอแบบนี้นะครับ กระถางนี้กระถางที่สามสิบเอ็ดครับ กระถางนี้กระถางที่สามสิบสองครับมีทับทิมชมพู เจ้ากรุงเดนมาร์ก แล้วก็ตัวนี้นางไหมเขียวครับ มีทั้งหมดสามชนิดด้วยกันในกระถางนี้เจ้ากรุงไกเซอร์อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นบอนที่เราปลูกตั้งใจปลูกให้เป็นฟอร์มกอแบบปรุงแต่งนะครับก็ เกิดมาก็จะหนาประมาณนี้นะครับ กระถางนี้กระถางที่สามสิบสองครับ มีทั้งหมดสามอย่างในกระถางนี้นะครับ กอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับใครชอบฟอร์มกอที่มีความแตกต่างในกระถางเดียวนะครับ แนะนำกระถางเหล่านี้นะครับกระถางที่สามสิบสามครับ กระถางนี้กระถางที่สามสิบสี่ครับมีทั้งหมดสามต้นด้วยกันสามสายพันธุ์ด้วยกัน มีไม้ตระกูลนกหลง กวักโพทอง ทับทิมชมพู ในกระถางนี้ ปลูกเป็นฟอร์มกอแบบแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ กระถางที่สามสิบสี่ครับ ฟอร์มกอไม้รวม ราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่ง สนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือแอดไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า กระถางที่สามสิบห้าครับเป็นลูกไม้ทั้งกระถางเลยนะครับ ออกกระดูกชัดๆ ใบนี้ก็แดงนะแดงเข้มๆ กระถางที่สามสิบห้าครับ กระถางที่สามสิบหกครับ กระถางนี้มีนางเสือดาว ลูกไม้ป่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ม้ากันตะกะ กันตะกะ ลูกไม้ยอดมงกุฎ แล้วก็บอนกาบ กระถางที่สามสิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเจ็ดครับ เขาเคยมีป้ายสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเม็ด สีแดง เม็ดสีแดงเข้มเลือดหมู ก้านใบสีดำครับ ตัวนี้ เป็นกอมาแล้วนะครับ รอหน่ออีกรอบนึงนะครับ กระถางที่สามสิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบแปดครับ ทั้งหมดนะครับเป็นไม้นอกตู้ เลี้ยงนอกตู้ โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับ ฟอร์มก็สวยอยู่แล้วโดนทั้งลมทั้งฝนทั้งแดด ครับอยู่ใต้สแลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แดดค่อนข้างจะแรงอยู่เช่นกัน กระถางนี้เป็น มิ่งจีนนะครับ เฉพาะต้นนี้นะครับมิ่งจีน อันนี้เป็นลูกไม้ แล้วก็ลูกไม้นะครับ กระถางที่สามสิบแปดครับ ราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่ง ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กระถางที่สามสิบแปดวัวแดง วัวแดงก็จะมีหน้าใบเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ กัดโดยสีตรงกลาง ก้านสีเขียว กอแน่นๆแบบนี้นะครับ วัวแดงราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่ง กระถางที่สามสิบแปดครับ กระถางนี้กระถางที่สามสิบเก้าวัวแดงครับ วัวแดงก็จะกัดสีสวยๆแบบนี้นะครับ ชมพูด้านตรงกลาง สีเขียวอยู่รอบ แล้วกระดูกสีชมพูก้านใบสีเขียวนะครับ ฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่สามสิบเก้า ให้ไปในราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่งครับ วัวแดงกระถางที่สี่สิบครับ สีสันสวยงามเช่นกันนะครับ ฟอร์มกอไม่ต่างกันเลยนะครับสองกระถางนี้ กระถางที่สี่สิบครับ กระถางที่สี่สิบเอ็ดครับ ขวัญดาวครับ อากาศช่วงนี้ใบเป็นสีนี้นะครับ นี่อีกยอดหนึ่งก็ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ ไปที่ผ่านๆมานะครับ ก็ประมาณพวกนี้ กระถางที่สี่สิบเอ็ดครับ กระถางนี้เป็นช้างเผือกใบบัว ช้างเผือกใบบัวก็จะใบก็จะหุบลงนิดนึงนะครับ ลักษณะคล้ายๆลมหุบนะครับ แต่ถ้าใบไหนไม่ได้ตั้งขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีสันแบบนี้ แต่ถ้าใบไหนตั้งตรงๆนะครับ เขาก็จะ หุบลงไปแบบนี้ครับ ช้างเผือกใบบัวกับกระดูกสีชมพูขอบใบสีเขียว แต่ก้านใบเป็นเสี้ยนสีดำนะครับ กระถางที่สี่สิบสองครับ กระถางที่สี่สิบสามครับ เรามาต่อกันที่ฮกหลงนะครับ กระถางที่สี่สิบสาม ต้นนี้มีทั้งหมด สองต้นกับหนึ่งหน่อครับหนึ่งหน่อแทงมาแล้วครับเพิ่งมีใบเดียวนะครับ หน่อใหญ่ กระถางที่สี่สิบสามครับ กระถางที่สี่สิบสี่ครับ ตระกูลฮกหลงนะครับแต่เป็น ลูกไม้นะครับ กระถางที่สิบสี่ สี่สิบสี่ครับ ดูลักษณะการกัดสีของแต่ละใบนะครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบสี่ครับ กระถางที่สี่สิบห้าครับใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่สี่สิบห้าครับ กัดสีขึ้นมาใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ กระถางที่สี่สิบหกครับ ใบใหญ่และกัดสีมาแล้วนะครับใบใหม่ ทั้งใหญ่และกัดสีสวยนะครับกระถางที่สี่สิบหกครับ หลงกระถางที่สี่สิบเจ็ดครับ มีทั้งหมดสี่ต้นนะครับกระถางนี้ หลอดใหม่กำลังแทงมา อีกสองต้นยังไม่มีหลอดนะครับ แต่สีสันสวยงามทุกใบครับ กัดสีมาแล้วทุกใบกระถางที่สี่สิบเจ็ดครับ หกหลงกระถางที่สี่สิบแปดครับ ใบกัดสีมานะครับ ใบใหม่กัดสีแล้วทุกใบนะครับใบเก่าก็ จะสภาพประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเขาสักพักเขาก็จะทิ้งใบ ก็จะมีหลอดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ถ้าช่วงหน้าฝนก็จะแตกหน่อขึ้นเรื่อยๆ กระถางนี้กระถางที่สี่สิบแปดครับ กระถางที่สี่สิบเก้าครับฮกหลงเช่นกันนะครับ หลอดใหม่มากัดสีมาแล้วนะครับ ใบเก่าก็จะเขียวนิดนึงสองสามใบแรกนะ อาจจะเผลอๆอาจจะตามถึงสี่ใบห้าใบนะครับที่ยังเขียวอยู่ แต่เมื่อหัวแก่เต็มที่แล้วนะครับ เริ่มมีหน่อแล้วเขาก็จะกัดสีมาแบบนี้ แต่หน่อใหม่ที่เกิดขึ้นมายังไงก็เขียวนะครับสำหรับตระกูลฮกหลงนะครับ หน่อใหม่หัวยังเล็ก ก็จะเขียวประมาณนี้ กระถางที่สี่สิบเก้าครับ กระถางนี้กระถางที่ห้าสิบเอ็ดครับ มีสองต้น ใบใหม่กัดสีหมดแล้วนะครับกัดสีทุกใบแล้วก็มีอีก หนึ่งหน่อด้านล่าง เขียวๆนะครับ เริ่มแตกกอมาแล้วถ้ามีหน่อที่หนึ่ง ก็จะมีสองสามสี่ตามมานะครับกระถางที่ห้าสิบเอ็ดครับ กระถางนี้เป็นกระถางที่ลูกไม้นะครับลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสอง ลูกไม้หลายๆชนิดรวมๆกันนะครับ กระถางที่ห้าสิบสองเป็นฟอร์มกอ กอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ไปใส่กระถางใหญ่ๆเดี๋ยวน้องเขาก็จะ ต้นและใบ ใหญ่ขึ้นกว่านี้ ก็จะทรงสวยกว่านี้นะครับนี้กระถางแปดนิ้ว ก็ล้นกระถางแบบนี้แล้วนะครับ ถ้ารุ่นนี้แล้วสามารถ up size กระถางได้เลย กระถางที่ห้าสิบสองครับ กระถางที่ห้าสิบสามครับเจ้ากรุงเดนมาร์ก ถ้าหัวเริ่มแก่สีก็จะเริ่มแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหัวยังเล็กอยู่บางต้นก็จะสีลักษณะแบบนี้ นี่คือลักษณะเด่นของเจ้ากรุงเดนมาร์กยิ่งสีเข้ม กัดสีเยอะก็แสดงว่าหัวใหญ่นะครับ กระถางที่ห้าสิบสามครับ กระถางนี้กระถางที่ห้าสิบสี่ครับ เจ้ากรุงเดนมาร์กเช่นกันนะครับลักษณะ หัวต้นแม่นะครับก็จะ ดูจากใบนะครับก็จะมีความเข้มขึ้นมากัดสีออกสี ไปโซนโทนเหลืองนะครับ กระถางที่ห้าสิบสี่ครับ กระถางที่ห้าสิบห้าครับ เจ้ากรุงเดนมาร์กเช่นกัน ความสวยๆเลยนะครับต้นนี้ กระถางที่ห้าสิบหกครับเจ้ากรุงเดนมาร์กและทับทิมชมพูนะครับ ก่อนแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่ห้าสิบหกครับ กระถางที่ห้าสิบเจ็ด เป็นลูกไม้ สีสันก็ ประมาณนี้นะครับเป็นลูกไม้ กอก็ใหญ่ ก่อนแน่นๆกระถางที่ห้าสิบเจ็ด ลูกไม้ให้ไปในราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่ง ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือแอดไลน์ ด้วย ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ กระถางที่ห้าสิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบแปดครับ บางใบก็กระดูกชัดนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับก็ สีเข้มๆสีหวานๆนะ ตัวนี้สีเข้มๆ กระถางที่ห้าสิบแปดครับ กระถางที่ห้าสิบแปดครับ กระถางที่ห้าสิบเก้าครับเป็นบอนฟลอริดา มีชื่อว่าแคนดิดัมนะ แคนดิดัม กระถางที่ห้าสิบเก้านะ ฟอร์มกอกอแบบนี้เลยนะครับ เป็นไม้ที่โตเร็วนะครับสามารถผ่าหัวได้เหมือนกันนะครับไม้ ฟลอริดา ไม่ได้ขยายแค่หน่ออย่างเดียวนะครับ ผ่าหัวก็ได้นะครับ อันนี้เป็นไม้ผ่าหัวที่เราอัญญาลองดูนะครับ ลองซื้อมาดูว่าบอนฟลอริดาสามารถผ่าหัวได้หรือเปล่านะครับ กระถางที่ห้าสิบเก้าครับ มาถึงกระถางสุดท้ายครับกระถางที่หกสิบนะครับ จะบอกหวานก็ไม่หวานนะครับสีนี้แต่ว่ากระดูกชัดนะครับ กระถางสุดท้ายแล้วนะครับ ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือแอดไลน์มาคุยกันนะครับสามารถ สอบถามปัญหาได้นะครับ เรายินดีตอบทุกคำถามนะครับ หรือว่าถ้าแอดมาแล้วตอบช้านิดนึงก็เนื่องจากว่าพ่อค้า กำลังอัดคลิปวิดีโอหรือตัดต่อคลิปวิดีโออยู่ หรือบางครั้งถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะรับลูกค้าหน้าร้าน ก็อดใจรอนิดนึงนะครับพ่อค้าว่างพ่อค้าก็รีบตอบทันที กระถางนี้กระถางที่หกสิบครับ สำหรับลูกไม้ในวันนี้นะครับราคาสองร้อยบาทรวมค่าจัดส่งทุกกระถาง เราจัดส่งแบบแพ็คตะกร้า จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย ใช้เวลาแล้วในการจัดส่งนะครับสอง สองถึงสี่วันนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ ภาคภาคอีสานนะครับใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกใช้เวลา สองถึงสาม วัน ส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วัน ขึ้นอยู่กับว่าไปรษณีย์ ไปทุกวันหรือไปวันเว้นวันนะครับ กระถางสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่อุดหนุนนะครับ เดี๋ยวอัญญาจะพยายามทำให้ได้วันละสองคลิปนะครับสำหรับคนที่โทรมาเลือก จะได้ไม่ต้องผิดหวังนะครับว่าเพราะมีคนเลือกก่อน สำหรับวันนี้อัญญาบอนสีสวัสดีครับ